สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมภ์ค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ Page of Pentacles Justice King of Pentacles The Chariot ค่ะ ห้าไม้ สองดาบ Eight of Pentacles หกดาบค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ สองไม้ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะก็บอกเลยค่ะว่าตอนนี้คุณรักคุณรอเขาคุณทุ่มเท ใจให้กับเขาไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็มีความหวังมากๆค่ะ ที่จะชัดเจนที่จะให้เขาชัดเจนกับคุณตัวคุณเองชัดเจนอยู่แล้ว ในตรงนี้ เหมือนกับว่า ความรู้สึกของคุณอ่ะ มันรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่ได้แบบโฟกัสมาที่คุณคนเดียวค่ะ The Chariot ขึ้นมาเนาะมันช่วงเวลาที่อาจจะขาดการดูแลเอาใจใส่จากเขา หรือว่าในช่วงนี้อาจจะห่างๆกันค่ะ ระหว่างคุณกับคนรักนะ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็เป็นเรื่องของการขัดใจกัน หรือว่า มีประเด็นการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะ เพราะพลังงานของห้าไม้ขึ้นมาสองดาบค่ะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ตัวคุณเองรู้สึก กดดันตัวเองอะบางครั้งบางทีอะค่ะ เวลาที่อยู่คนเดียวก็คิดตัดสินใจเนาะที่จะจบที่จะยุติไม่อยากไปต่อความสัมพันธ์ เพราะว่ามันรู้สึกอะไรมันคลุมเครือไปหมดอะค่ะ หาความชัดเจนจากเขาไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็ตัดเขาไม่ขาดนะ เพราะว่าเหมือน รักเขาไปแล้ว เผลอใจรักเขาไปแล้ว ไม่สามารถที่จะ ตัดใจจากเขาได้อะค่ะ Eight of Pentacles เข้ามา จริงๆแล้วนะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะ ในเดือนนี้นะคะ มีพลังงานที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา แล้วพลังงานที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา กับ คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะมีประเด็นมีปัญหากันจนถึงขั้นที่บอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์กันนะคะ เพราะมีพลังงานของหกดาบเข้ามา แต่พอสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่สามารถที่จะจบจะขาดกันได้จริงๆเนาะ ก็ยังมีการวนเวียนกลับมาคุยกัน เพราะว่ายังไงแล้ว ใจรักใจผูกพันนะคะ ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามา มันเหมือนกับว่าพยายามที่จะปรับตัวให้อยู่กับสถานการณ์นี้ได้มากกว่า เพราะว่าเหมือนเลือกที่จะให้โอกาสเขาอะค่ะ เหมือนสุดท้ายแล้วถ้ามันอะไรอะไรมันยังไม่ได้แบบฟันธงมาเลยว่าจะไปต่อหรือว่าจะยุติความสัมพันธ์ ตัวชาวธาตุลมเองก็ยังมีความหวังแล้วก็ยังให้โอกาสเขาที่จะได้ปรับตัว ให้โอกาสเขาที่จะได้พิสูจน์ตัวเองอยู่ค่ะ ค่ะ ด้วยพลังงานของชาวธาตุลมแล้วนะคะ ในเดือนนี้ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองยังรอความชัดเจนจากเขา ยังไงแล้วใจยังผูกพันอยู่กับเขายังให้โอกาสเขาแล้วก็ให้ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาที่ถึงขั้นที่อาจจะมีการบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์งอนให้กันห่างกันไปค่ะในตรงนี้ก็ ระมัดระวังปัญหานี้ที่จะเกิดขึ้นเนาะแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันค่ะเพราะพลังงานมันยังไม่ขาดหรอกมันยังมี การกลับมาขอโอกาสการกลับมา return คืนดีอยู่ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย The Devil ค่ะ 9 ดาบ Queen of Pentacles The World 3 เหรียญ 8 เหรียญนะคะ Nine of Swords 8 ดาบ The Fool และ Nine of Cups ค่ะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเขาเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงอะค่ะในตรงนี้สถานการณ์ที่เป็นอยู่เขาแบบกดดันอยู่อะแล้วก็เขากำลังคิดทบทวนอยู่ว่าจะเอาไงต่อความสัมพันธ์อะค่ะเหมือนกับว่า ถ้าถามว่าเขามีใจให้คุณไหมเขามีใจให้คุณนะแล้วเขาก็ที่ผ่านมาค่ะเหมือนเขายังลังเลยังไม่มั่นใจกับความรู้สึกตัวเองเนาะแล้วก็ ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ยังไม่กล้าที่จะฟันธงอะค่ะเหมือนเขามีเขาเรียกอะไรเหมือนว่าความคิดเขาอะมันยังไม่ตกตะกอนอะเขายังไม่กล้าเลือกยังไม่กล้าตัดสินใจแบบจริงจังเนาะในตรงนี้ค่ะด้วยพลังงานแล้วเหมือนรอโอกาสรอเวลารอแบบ เขาเรียกอะไรรอศึกษานิสัยใจคอกันอะรอเรียนรู้จิตใจกันก่อนอะว่าจะไปกันต่อได้มากน้อยแค่ไหนอะจริงๆแล้วตัวเขาเองเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์นะเหมือนกับว่าถ้าคบใครแล้วเขาจริงจังเขาเหมือนมองไปถึงการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะเป็นคนที่มีแบบแผนในชีวิตนะ แต่แค่สถานการณ์ที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่คิดทบทวนตัดสินใจอะค่ะว่าคุณกับเขามันจะแมทกันไหมมันจะไปได้ต่อกันจริงๆไหมในระยะยาวสามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆเลยได้ไหมในตรงนี้เขาคิดเขาตัดสินใจอยู่นะ ค่ะก็บอกเลยว่าในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ยังมีความหวงแหนความโสดอยู่ยังรู้สึกอยากเป็นอิสระอยู่อะค่ะสำหรับเขาแล้วค่ะในตอนนี้บอกเลยว่ามันเป็นความรักความรู้สึกที่รอการเติมเต็มกันอยู่อะค่ะมันยังไม่ถึงขั้นที่เขาจะ ฟันธงหรือว่าตัดสินใจที่จะ จริงจังหรือว่าชัดเจนกับความสัมพันธ์แต่ถามว่าเขาต้องการไปต่อไหมเขาต้องการไปต่อนะเหมือนกับว่าอยากศึกษา นิสัยใจคอกันก่อนอยากเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ก็ถือว่าหวงแหนความโสดด้วยแล้วก็ยังอยากที่จะ คุยยังอยากที่จะดิวก่อนอะยังไม่อยากที่จะรีบร้อนยังไม่อยากที่จะฟันธงไปเลยเพราะว่ายังเหมือนให้โอกาสตัวเองอยู่อะค่ะด้วยความมีเสน่ห์ของเขาโดยตรงนี้ด้วยอะค่ะ ถ้าถามว่าเขาอยากคบคุณไหมเขาอยากคบคุณต่อนะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหม The Sun ค่ะ สี่ดาบ The Moon ถามว่า ชอบไหมชอบนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ายังตัดสินใจอยู่อะยังไม่มั่นใจตัวเองกับความรู้สึกของตัวเองนะ10เหรียญขึ้นมาค่ะเขาก็แฮปปี้นะเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณเขาก็รู้สึกดีนะ The Star 8ถ้วยนะคะเขาเหมือนว่า ขอศึกษาดูใจก่อนขอที่จะเรียนรู้กันไปก่อนเพราะว่าไม่มั่นใจกลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจเหมือนกันตัวเขาเองก็กลัวที่จะผิดหวังเหมือนกันนะคะในตรงนี้8ถ้วยขึ้นมา The Star เป็นการอยากที่จะดิวอยากที่จะคุยอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนแต่มันเหมือนกับว่าเขายังไม่มั่นใจยังไม่แบบ ยัง feel แบบว่ายังไม่ได้รู้ใจตัวเองอะแต่ถามว่าอยากไปต่อไหมอยากคบคุณไหมคุณมีเสน่ห์สำหรับเขาไหมคุณดูดีสำหรับเขาไหมก็ดูดีมีเสน่ห์สำหรับเขาอยู่ได้แล้วรู้สึกมีความสุขแหละแต่มันอะไรหลายๆอย่างที่สำหรับตัวเขาที่เขาคิดเยอะคิดมากอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็น อะไรที่ protection เองป้องกันตัวเองอยู่ในตรงนี้เนาะกลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียใจมันก็เลยยังเป็นอะไรที่ยังไม่สุดอะยังไม่ชัดเจนออกมาThe Lover 5ถ้วย 6ไม้อะแต่ก็อยากไปต่อความสัมพันธ์นะ4เหรียญ Nine of Wands The High Priestess เนี่ยค่ะความรู้สึกมันถามว่าชอบไหมอยากคบกันต่อไหมอยากคบต่อชอบอยากคบต่ออยากไปต่อกับความสัมพันธ์แต่ถ้าถามว่ามันยังรู้สึกอึมครึมไม่ชัดเจนไหมสำหรับเขาเขาก็ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ยังรู้สึกว่า ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้เพราะว่าอะไรหลายๆอย่างมันยัง เหมือนเขายังคิดเยอะคิดมากคิดอะไรอยู่หลายๆอย่างอะค่ะอุปสรรคปัญหาระหว่างคู่ของคุณคืออะไรเอ่ย 4ถ้วยนะคะ Page of Swords 4ไม้อะก็อาจจะมีมาจากการต้องปรับตัวนี่แหละแล้วก็อาจจะเป็นการมีอีโก้ระหว่างคุณกับเขาที่เหมือนกับว่าในหลายๆเรื่องที่มันยัง ไม่สามารถที่จะปรับกันได้หรือว่ายังมีเรื่องที่ยังขัดกันอยู่อะค่ะในหลายๆมุมเนาะ 9ถ้วยค่ะ ความมีเสน่ห์ของเขาด้วยในตรงนี้นะ ที่มันอาจจะยังเหมือน ยังอยากที่จะให้โอกาสตัวเองอยู่อะ Page of Cup แล้วก็10ไม้ขึ้นมา ถามว่าเหนื่อยหนักไหมใน ปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ก็ถือว่ามันมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา มันเป็นเรื่องของการปรับตัว เป็นเรื่องของ สิ่งที่อยากให้เขาทำ หรือเขาอยากให้คุณทำ หรืออยากให้คุณปรับตัว หรือคุณอยากให้เขาปรับตัวค่ะ ในตรงนี้มันเหมือนกับ มันไม่กล้าพูด ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความในใจออกมา แล้วมันเหมือน มันก็เลยทำให้ไม่เข้าใจกันสักทีอะค่ะ เพราะพลังงานของ10ไม้ขึ้นมาเหน็ดเหนื่อยกับการปรับตัวเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะ แต่ก็ยังไม่อาจที่จะปล่อยมือค่ะ เพราะยังไงแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณน่ะ แล้วความรู้สึกของเขา เขาก็ยังต้องการมีคุณไว้ในความสัมพันธ์น่ะ ในตรงนี้มองว่าขาดการปรับความเข้าใจกัน ขาดการพูดคุยกันนะคะ เพราะมันเหมือนกับว่ายังมีบางจุดบางมุมที่มันต้อง ปรับเรื่อง เขาเรียกทัศนคติมุมมองในบางเรื่องอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขาหรือนิสัยในบางข้อเนาะ ที่เหมือนต้องคุยกันแบบจริงจังอะ เพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ Judgment ค่ะ 2ดาบ The Sun Justice 5เหรียญ 7เหรียญค่ะ 4ถ้วย Nine of Swords 10ดาบ และ10เหรียญนะคะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะมีการตัดสินใจที่จะคบกันแบบจริงจังเนาะ เหมือนกับว่ามันจะดีขึ้น เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วตัวคุณเองก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่าถ้าไปต่อแล้วมันจะได้ จริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าจะมั่นใจได้แค่ไหนกับความรู้สึกของเขากับ ความสัมพันธ์ที่มีกันระหว่างเขากับคุณนะคะ มันเหมือนลึกๆแล้วคุณกลัวกังวลใจเนาะ กลัวว่าจะผิดหวัง กลัวว่าจะเสียใจ กลัวอะไรจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจไปต่อความสัมพันธ์นี่แหละ เพราะว่า เลือกที่จะคบกันแบบจริงจังเพราะจัดสิทธิ์ขึ้นมานะ แต่ก็มีการ มานั่งทบทวนตัวเองอะค่ะ ว่าจริงๆแล้ว ยังต้องการกันจริงๆไหม หรือว่าจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ หรือว่าพอแค่นี้เนาะ เพราะว่าคุณก็รู้สึกได้ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่เคลียร์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ อยากไปต่อไหมก็อยากไปต่อ แต่ความรู้สึกลึกๆก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขา แต่ก็เลือกที่จะให้โอกาสกันนะคะ ในตรงนี้ระหว่างคุณกับเขายังมีเรื่องที่ต้องปรับกันอยู่อะ เพราะพลังงานมันยังคงเครียดยังคงกดดันอยู่นะ อย่างที่มีการแนะนำมาค่ะว่าควรจะคุยกันกับสิ่งที่รู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกว่าต้องการให้เขาปรับอะไร หรือว่าเขาอยากให้คุณปรับอะไรอะ หาโอกาสที่จะคุย หาโอกาสที่จะเคลียร์ใจกันนะคะ จะดีกว่าเนาะ หลังจากที่ตัดสินใจคบกันแบบจริงจังแล้วค่ะ ปัญหาอุปสรรคระหว่างคู่ของคุณอะ มันก็ยังอยู่อะ ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆอะค่ะ เรื่องของการปรับตัว เรื่องของการให้เวลาดูแล take care กันเนาะ ในตรงนี้ค่ะ ที่มันยังมีพลังงานขึ้นมาอยู่ คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าคุณต้องวิ่งตามความรักครั้งนี้อยู่เพียงฝ่ายเดียวอะ คุณเหมือนกับว่ามัน เหมือนกับคุณทุ่มเทให้กับเขาเต็มร้อยอะ แต่สิ่งที่เขาตอบกลับมามันเหมือนมันไม่เต็มร้อยอะค่ะ ในตรงนี้มันทำให้คุณกังวลใจ ทำให้คุณไม่มั่นใจในตัวเขาเนาะ แต่ด้วยพลังงานแล้วก็บอกเลยค่ะว่ายังคงต้องปรับกันอยู่ ยังคงต้อง คุยกัน ยังคงต้อง เขาเรียกอะไร เหมือนกับว่าต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ 10เหรียญขึ้นมาปิดท้ายนะ แต่ก็ยังไงแล้วอะ มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์มันก็ยังทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกใจฟูอะค่ะ ก็ happy ending อะเนาะ ที่ยังมีกันและกันอยู่ณตรงนี้ เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่ยังต้องปรับตัวก็ยังต้องปรับกันอยู่ แต่จะมีการคุยกัน จะมีการ เลือกที่จะคบกันแบบจริงจัง เลือกที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ค่ะ มีการเปิดเผยความสัมพันธ์นะระหว่างคุณกับเขา แต่อุปสรรคปัญหาก็ยังมีอยู่อย่างที่มิกะบอกอะค่ะ มันเป็นเรื่องของการปรับตัวเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมิกะจะเปิดพลังงานให้เนาะว่าพลังงานของไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับคุณคะ Eight of Pentacles ค่ะ King of Cups 9 ดาบ 3 ไม้ Nine of Wands ค่ะ The Lover อะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสกันนะคะ มัน พลังงานความสัมพันธ์ดีขึ้น แต่ก็ยังมีความเครียดมีความกดดันอยู่ ผู้ที่โกรธกันจะกลับมา return คืนดี กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ให้โอกาสกันใหม่เนาะ ในตรงนี้ค่ะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการปรับตัว เป็นเรื่องของการที่เขาเรียกอะไร มันเหมือนเป็นการเติมเต็มให้กัน มันเหมือนเป็นการเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปอะค่ะ ปรับกันไปเนาะ เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ขอให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังนะคะ แล้วพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ